เข้ามาห้องน้ำนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีที่ <laughs> ไม่มีที่ปิด <laughs> เข้าห้องน้ำคือตอนแรก เออกลัวมากเลยอ่ะ มันไม่มี ไม่มีที่ปิด ข้างในสะอาดดีนะคะทุกคน แค่ไม่มีที่ปิดเห็น <laughs> ถ้าเราเข้าห้องน้ำอยู่มีคนเดินเข้ามานี่จะเอกันเลยนะเนี่ย ที่นี่เข้าครั้งละสองหยวนนะคะ สองเยน สองบาท หลังจากที่เราเดินทางกันมาตั้งนานสองนานนะคะ ทุกคนหลายหลายหลายชั่วโมงแล้วนั่นเองนะคะ <laughs> ก็ยังดีที่เราไม่เมารถนะคะ ทุกคนแต่ก็นี่ธรรมชาติข้างทางสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้หลังจากที่เรานะคะได้ผ่านจากเมืองเก่ามาแล้วนะคะ ทุกคนเวียงเก่านะ หลังจากที่เราผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่เขตของเมืองว้าเมืองหลวงของว้านั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือป่างซางนั่นเองนะคะ เรากำลังจะเรากำลังเดินทางเข้าสู่เขตป่างซางนี่นะคะ ทุกคน อันนี้คือเมืองป่างซางนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ แต่น้องมนไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ ทุกคนในเมืองยังยังไม่ได้เดินเที่ยวในเมืองนะคะ เพราะว่าอยู่ระหว่างการเดินทางเนาะแล้วก็ทางก็ยังไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องผ่านผ่านอะไรอย่างนี้อ่าเดี๋ยว นี่ทุกคนดูบ้านที่อยู่บนดอยนะคะ สวยงามนะคะ ทุกคน โอ้โหดูธรรมชาติของเขา ที่อยู่ของเขาอลังการมากอยู่สูง <laughs> เอื้อมไม่ถึงอยู่สูง <laughs> อะไรอย่างนี้ นี่ทุกคน บ้านเรือนก็ทันสมัยหมดแล้วนะคะ ถ้าเข้าสู่เขตป่างซางเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของว้าอีกเมืองหนึ่งนั่นเองนะคะ ดูทุกคน อากาศดูเหมือนกับจะแห้งๆ แล้วก็เอ่อเหมือนกับจะร้อนๆนะคะ ทุกคนแต่ที่จริงๆแล้วคืออากาศเย็นนะคะ ทุกคน เอ่อนี่หลังจากฝนตกอะไรอย่างนี้ อากาศก็จะเย็นๆประมาณนี้เลยนะคะ เข้าสู่เขตปางซางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง เอ่อหลังจากที่ได้ยินชื่อเสียงลือนามมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ โหดูนะคะ ทุกคนพอเราเริ่มเข้าถึงเมืองนะคะ ทุกคนก็ยิ่งดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ดูตึกทางนู้นสิคะทุกคนอยู่บน ยอดภูเขาอ่ะโอ้โห สุดยอดนะคะทุกคนนี่ตรงนี้เขามีการซ่อมรถด้วยนะคะ โอ้ดูสัญลักษณ์ข้างทางเขาควายเลยนะเนี่ย สัญลักษณ์ของว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาควายนั่นเองนะคะทุกคน นี่เข้าสู่ในเมืองแล้วนั่นเองนะคะในเมืองของเขาก็สวยงามนะคะ มีการตกแต่งด้วยดูร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าอยู่อีก มันก็ยังมีการก่อสร้างอีกเยอะมากเลยนะคะทุกคนทำให้มีฝุ่นเล็กน้อยนะคะแต่ที่จริงๆคืออากาศเย็นมากนะคะวันนี้ นี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเมืองก็ยิ่งสวยนั่นเองนะคะเสียดายที่น้องมนไม่ได้เดินเที่ยวนะคะทุกคนก็คือเราต้องเรารีบเดินทางอะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะต้องเดินที่เราจะต้องไปนั่นเองนะคะเราก็เลยต้อง เอ่อเดินทางกันไปเรื่อยๆชมเมืองไป คร่าวๆนะคะถ้ามีโอกาสก็จะมาเดินเที่ยวเอ่อให้มันแบบว่า เอ่อทุกซอกทุกมุมของเมืองว้านั่นเองนะคะทุกคนนี่เต็มไปด้วยสันดอยเลยนะคะ โอ้โหนี่นี่นี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ขนส่งนั่นเองนะคะทุกคนขนส่งของเมืองป่างซางนั่นเองนะคะเพราะว่าเราจะต้องแวะรับคนนะคะแล้วก็แวะลงของอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปที่ขนส่งกันก่อนนะคะทุกคน ดูเขามีการขายของข้างทางด้วยนะคะ โอ้ เป็นภาษาจีนนะคะทุกคนก็คือเมื่อถ้าเราเข้าสู่เขตเมืองว้านะคะมาแล้วเนี่ยก็คือเขาใช้ภาษาจีนเป็นหลักนะคะทุกคนแล้วก็พูดก็เป็นภาษาจีนอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อแล้วก็อาหารการกินก็เป็นภาษาจีนนี่ทุกคนมาถึงที่ขนส่งแล้วนะคะทุกคนนี่รถเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขาไว้รับส่งนะคะจะไปเมืองป๊อกเมืองแพ้อะไรอย่างนี้แล้วก็เมืองลาอะไรอย่างนี้ไปได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือรถที่รอผู้โดยสารนะคะทุกคนก็จะเต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลงลงของก่อนนะคะทุกคนแล้วก็มารับคนด้วยเนาะ
เข้ามาห้องน้ำนะคะทุกคน
ดู
ไม่มีที่ ไม่มีที่ปิด เข้าห้องน้ำคือตอนแรก เออกลัวมากเลยอ่ะมันไม่มี ไม่มีที่ปิดข้างในสะอาดดีนะคะทุกคนแค่ไม่มีที่ปิดเห็น ถ้าเราเข้าห้องน้ำอยู่มีคนเดินเข้ามานี่จะเอกันเลยนะเนี่ยที่นี่เข้าครั้งละสองหยวนนะคะสองเยน สองบาท จะเป็นที่เราซื้อตั๋วรถนะคะทุกคนเราจะไปไหนก็มาซื้อได้ติดต่อได้ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีรถโดยสารรอรับเต็มเลยนะคะทุกคน นั่น โอ้โห ที่ที่ไหนไปที่ไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย นั่งรถมาเก้าชั่วโมงนะคะทุกคนตอนนี้มาถึงที่ป่างซางนะคะ แต่ว่าดีหน่อยที่เราไม่เมานะคะ เราไม่เมาวันนี้ตื่นเต้นอย่างเดียว <laughs> เส้นทางเส้นทางทำให้เราตื่นเต้นนะคะ เราก็เลยไม่เมารถ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มออกจากป่างซางนะคะ ทุกคนไปที่เมืองป๊อกนะคะ ว้า ป่างซางร้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนนี้ตรงนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ไว้ เรามาดูนะคะที่เดินเดินอยู่เนี่ยคือนักเรียนนะคะ ทุกคนนักเรียนของคนว้านะคะ ที่เขาเรียนหนังสือกัน ตอนนี้นะคะน้องมนต์เขาก็กำลังจะออกเดินทางต่อไปแล้วนะคะ ทุกคนดูตึกที่อยู่บนสันดอยสิคะทุกคน แบบว่าหน้าหวาดเสียวมากกลัวจะ <laughs> หูถล่มลงมาดูนะคะ โอ้ใกล้สันดอยอะทุกคนพอเรามองไปไกลๆนะคะ ตึกที่อยู่บนสันดอยนะคะ ทุกคนก็จะดูสวยงาม แต่พอเราขึ้นไปอยู่ข้างบนน่าจะน่าหวาดเสียวมากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ที่เราจะต้องเดินทางออกจากเมืองป่างซางแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเข้าสู่เมืองป๊อกต่อไปนั่นเองนะคะ เราก็จะต้องเดินทางกันต่อไปเลยนะคะ ทุกคนไปสู่อีกเมืองนึงนั่นเองนะคะ ไปกันเลยทุกคน เราเดินทางกันมาตั้งนานนะคะทุกคน ตอนนี้เราเริ่มจะเข้าสู่เขต เมืองป๊อกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่นี่ก็คือเมืองป๊อกนั่นเองนะคะ ทุกคนเอ่อทางนี้ก็ยังเป็นอยู่ในเขตของว้านะคะ เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ มาจนมาถึงเมืองนี้เลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ตึกโอ้โห ตึกเป็นชั้นใหญ่ อันนี้เป็นตลาดของเขานั่นเองนะคะ ตลาดสดนะคะแต่น้องมนต์เขาไม่ได้แวะเข้าไปนะคะ ทุกคนเราก็ยังจะเดินทางกันต่อนะคะ อ่านี่ เขาก็ขายกันเยอะนะคะ ทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่หนังสือหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของจีนหมดเลยนะคะ ภาษาจีนหนังสือจีนอาหารจีนอะไรอย่างนี้นะคะ ดูทุกคนน่าตื่นเต้นมากเลย ถ้ามีเวลาน้องมนก็จะมาเที่ยวเมืองป๊อกมาดูแบบว่าอืมให้ทุกคนได้ดูในในหลายๆมุมนั่นเองนะคะ